วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงปภัสสร วัชรหทัยพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระพุทธเมตตาประทานพรซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาได้เสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์พระวิหารและทรงหล่อพระพุทธเมตตาประทานพรพระประธานประจำวิหารส่วนพระเพลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายในพระวิหารมีการจัดแสดงนิทรรศการความเป็นมาของพระวิหารโดยเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ตัวพระวิหารมียอดทรงมณฑปหลังคาเป็นแบบจตุรมุขซ้อนสองชั้นภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเมตตาประทานพรมีขนาดหน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง เจ็ด เมตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปทรงเป็นประธานหล่อพระพุทธเมตตาประทานพรส่วนพระอุระด้วย วัดไผ่ล้อมสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานวิสุงคามสีมาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตและทรงประกอบพิธีผูกพัทธสีมาณอุโบสถเฉลิมพระเกียรติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทางวัดยังได้จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสผู้ประสบภัยพิบัติและรับจัดพิธีฌาปนกิจศพฟรีสำหรับผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นับได้ว่าเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาที่ครอบคลุมในทุกด้านเป็นแบบอย่างที่ดีและสมควรได้รับการยกย่องในฐานะวัดพัฒนาตัวอย่าง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะวัดไผ่ล้อมขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดอาคารศูนย์ไตเทียมวัดไผ่ล้อมโดยพระครูปลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดสร้างอาคารศูนย์ไตเทียมขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยเป็นโรคไตและวัดยังเป็นสาขาของโรงพยาบาลนครปฐมให้บริการประชาชนในการเจาะเลือดตรวจเบาหวานวัดความดันและรักษาโรคไตรักษาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สำหรับศูนย์ไตเทียมจะเริ่มให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมล้างไตทางช่องท้องโดยระยะที่หนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบสี่ เครื่อง และระยะที่สองจะให้บริการอีก สามสิบหก เครื่อง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวม หกสิบ เครื่อง เพื่อลดความแออัด และลดการรอคอยของผู้ป่วยโรคไตของโรงพยาบาลนครปฐม เพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น